สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขๆ คนและสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องทาง สปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกร กาฬสินธุ์ มาเจอกันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่ 24 มิถุนายนนะครับ มาเจอกันวันนี้ที่เพจ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับนะ เช่นเคยวันจันทร์พุธศุกร์ มีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ แนวทางพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ กำลังเดินดี กำลังเดินยาวแบบรัวๆ นะครับนะ ทั้งอาทิตย์ยังไม่หลุดพี่น้องนะ วันศุกร์นะ สุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ช่วงสิจวดจาดกันวิ่งรูด 9 นะครับ ตัวเน้นเลยพี่น้อง ตัวออกแม้นะ หลายๆ คนมัน 6 กับ 9 มันก็มาคือกัน <laughs> มันออก 06 เนาะ ให้ 90 นะ ตัว 90 เป็น 60 นะครับ ส่วน 91 มันก็เป็นล่างตรงๆ นะครับนะ วันศุกร์ย้อนไปวันพุธนะครับ ก็เข้าดีพี่น้องนะ วันพุธที่ 19 นี่มาแบบนะ กลับคือกันพี่น้องนะ แบบสี่ตัวแตก สามตัวแตกนะครับ ถ้ากลับหัวมันก็ได้สามตัวตรงนะ ทั้งสี่ตัวนะครับ วิ่งรูด 5 ก็ได้บนได้ล่างนะครับนะ ย้อนไปวันจันทร์ก่อนนะ โอ้ แบบยาวๆ พี่น้องนะ จันทร์ก่อน จันทร์ก่อนมันเป็นวันอะไรเนาะ <laughs> มันอยู่ในเครื่องไหนนะครับ ก็ถือว่าเดินดีอยู่ ที่เป็นนะ 90 เนาะ 190 อาจารย์ให้ 190 มันออก 290 นะครับ โอ้ ยาวพี่น้อง ทั้งอาทิตย์บ่หลุดบ่พลาด คือสิร่ำจะรวยกันนะครับ วันนี้นะครับนะ คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ ได้ดูรัฐบาลในชุดหวยใบฟ้าพารวยนะครับ ยังไม่ได้ลงที่ไหนมาก่อนนอกจากในห้องนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ที่สำคัญได้ทำบุญนำพี่น้องนะ ซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทำบุญนะ เพราะอาจารย์ได้มีกำหนดการนะครับ สร้างศาลาการเปรียญ และก็ได้จองเสาเอกไว้นะครับ ต้นละ 50,000 พุ้นเด้พี่น้องนะ ได้บุญนำกัน ได้ความสวยความงามด้วยกันนะครับ ดูหน้านะ อายุจะ 60 แล้วยังใสนะ มื้อ 2-3 วันนี้ตากแดดนะครับ นะ อยู่ในเพจ เซรั่มและครีมกันแดด KSS พัดกับสิหูว่าเมื่อวานไปเจาะบาดาลนะครับเจาะบาดาลตากแดดคือกัน นานา เอาอยู่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ อ่ะเข้ามาแล้วทักทายกันพี่น้องอยู่แถวไหนอย่างไรภาพชัดเสียงชัดพิมพ์หนึ่งภาพไม่มี นะเบอร์เสียงขาดขาดให้หายพิมพ์ศูนย์นะครับมาคนแรกเลยก็คุณแมนนะครับรออยู่ครับ <laughs> เจ้าคือที่เฝ้าเนาะสวัสดีนะครับคุณวิไลลักษณ์ด้วยนะครับอยู่แถวไหนคุณพลินคุณไพลินคุณแก้วนะครับ อยู่แถวไหนนะครับบอกพิกัดด้วยเด้อนะครับคุณหมวยคุณมุ้ยคุณนันทนาคุณกันหนกนะครับ คุณสงัด อยู่แถวไหนเนาะพี่น้องนะ รอแต่ลาวรอแต่ลาวเอา สวัสดีครับคุณพลอยและหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้อ่านชื่อก็ขออภัยนะครับชัดเจน ซื้ออีหยังล่ะนะ หากิน ซ้ำตายแล้วมาซื้อ ว่าจังสันเนาะซื้อเฟซนะครับพิมพ์ชื่อเล่นเราจะได้รู้จักกันในครั้งต่อไปการทักทายเนาะพิมพ์ชื่อเล่นว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรเด้อนะ ยายโพดอยู่แถวไหนชัดเจนนะครับนะอยู่ คุณเวียนจมาศนะครับอยู่ลพบุรีชัดเจนนะ อะไรชื่อระมนบอก อยู่ใส่ละ <laughs> คุณแม่บ้านดีๆรีสอร์ทอยู่ที่ประจวบ ประจวบเนาะ เด็ดนะครับคุณทองกทมชัดเจนโอเคนะครับ คุณเล็กอยู่สุพรรณก็ชัดเจนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่นะแจ้งผลการรับชมรับฟังให้ทราบนะใครมีส่วนร่วมใครทักทายขอให้ร่ำให้รวยในลาวและฮานอยวันนี้รวมไปถึงรัฐบาลที่จะออกในวันที่1ด้วย นะครับเฮงๆปังๆกันเด้อนะครับทุกคนนะเพราะนั้นนะเราใครมีปฏิสัมพันธ์มีส่วนร่วมนะมันก็จะไม่พลาดนะครับทุกๆแนวทางที่ลงบางคนก็ไม่เห็นหวยออกแล้วค่อยเห็นนะ ในส่วนของลาวก็ดีเพราะนะ อาจารย์ลงในคอมเมนต์นะก็จะบอกว่าตำลาวนัวๆหรือตำรวมตำอะไรก็แล้วแต่เด้อพี่น้องให้เข้าไปดูใน คอมเมนต์ใต้โพสต์นะเพื่อป้องกัน การถูกบล็อกถูกแบนนะ การผิดกฎชุมชนอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะลงเป็นไฟล์ภาพไม่ได้ นะเพราะนั้นก็สิ ลงให้ในใต้คอมเมนต์ นะลงได้อยู่พอประมาณ10 นาทีแต่ไม่มาไม่เห็นเพราะว่าภาพถูกลบทุกครั้งเนี่ยนะทุกคนก็เลยไม่เห็นก็เลยเอาเป็น ใต้คอมเมนต์นะครับอ่ะประมาณนี้ อ่ะขอนแก่นก็ชัดเจนเด้อมือนี้ขอ3 โตปังๆนะครับสาธุสาธุนะครับ พี่น้องพิมพ์ลาว ก่อนไปลาวนะ งวดที่แล้วไม่เพียงงวดที่แล้วเลยทั้งอาทิตย์ใครได้มั่ง นะเอา อยากดู FC ตัวจริงเพราะนั้น ได้เห็นก่อนนะเพราะห้องแนวทางอาจารย์จะลงบ่าย 2นะครับหลังหวยหุ้นจีนออกนะครับถึงจะลงเด้อ นะครับเพราะนั้นใครอยู่ในห้องแนวทางก็ ดูไล่นี่ก็ไปกดก่อนเด้อเพราะว่า อาจบ่รับนะเพราะว่า ลาวของอาจารย์รู้สึก มาแบบรัวๆนะไม่หลุดในรอบสัปดาห์นะ บ่รับก็มีพี่น้องค่ะอาจารย์เลขลาวอาจารย์ก่อนปล่อยเมื่อไหร่บ่รับอันก็มีปานรัฐบาลไทย <laughs> เขาทักมาแบบยาวๆรัวๆนะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดอย่าไปล่อ5 โมง 6 โมงเด้อนะครับฝากก่อน ได้ค่ะ2ทั้ง ได้2 3อีหยังทั้ง3ทั้ง2คืออะไรเลย ได้3 บาท 2 บาททั้งเอียง เราได้เล่นเท่าใดก็ดีวัดพี่น้องก็ได้ สรุปแล้วมีแต่ได้กันทั้งนั้นได้นะชอบเรา ได้ทั้งอาทิตย์เลยค่ะโอ้คุณจิราภานะครับคือ FC ตัวจริงฟาดโดดพี่น้อง รัฐบาลกับบ๊อบปังปานีที่สำคัญ เพราะอันเนาะราคากับบ่ลดคือรัฐบาลไทยเด้ <laughs> นะเพราะนั้นพี่น้องสปป.ลาวนี่ เพิ่นพิมพ์ตัวภาษาของเพิ่นแหม มันอ่านบ่ออกดอกเป็นภาษาไข่ๆของนะทักมาหลาย ก็ต้องมาแปลนะเพิ่นสิบอกสบายดี อีหยังดอก ลาวขอลาวอย่างเดียวนะมาติดตามเยอะนะพี่น้องสปป.ลาว ฝั่งโขงนะครับ นะมันเคยมีสถิติเข้า7 งวดก็คือ2 อาทิตย์ครึ่ง2 อาทิตย์กับวันหนึ่ง นี่อันนี้มันยาวเนาะทั้งอาทิตย์แล้วนะว่ามันจะยาวๆอีกไหมเอาลาวพี่น้องพิมพ์ยาวเอาสรุปแล้วได้กันนะ เอาประมาณนี้เด้อนะเห็นแล้วไปจัด แยกไหมพี่น้อง <laughs> วิ่งรูดดึงนะครับเน้นที่1001และ1221นะ มาแปลกๆไม่เรียกอาจารย์ไม่เคยให้10เดือนงวดนี้ฟาด นะครับ1221และ1001นะครับ3ตัวไปหางเดียว คือสิว่ามีตัวกลับนะครับ ก็คือถ้าจะกลับก็คือกลับ10และ01นั่นแหละนะครับ3ตัว210รูด นะครับว่ามีปองขาดแน่นอนนะ มาแบบยาวๆนะเอาไปจัดเด้อ นะ คือที่สะดวกนะครับเพราะว่าช่วงเวลาพักเที่ยง นะครับพักทานข้าวกัน หมดเล่าละ จะติดไปใส่เห็นกันหมดทุกคนและร่วมทำบุญกับอาจารย์เท่านั้นได้เห็นก่อนอยู่ในโน้ตและเห็นเลขธูป นะงวดที่แล้ว เลขธูปแบบเต็มๆนะครับใน 1331 นะครับ งวดที่แล้วเลขธูปมาแบบ ใครได้เลขธูปแบบนี้มั้งนะ อาจารย์กันไว้ให้ด้วยนะครับ ว่านะ 1331 และก็ 1881 นะ กลัวมันกลับ เพราะ 3 กับ 8 ตัวเดียวกันนะ มันก็มาเต็มๆ 31 แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่นะ เพราะนั้นดูห้องของอาจารย์ ดูในโน้ตเด้อ ดูในโน้ตเด้อ เข้าไปในห้องแตะสามขีดนะ จะมีคำว่าโน้ต แตะที่โน้ตนะ ได้ 31 นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้าว รัฐบาลเนาะ ทุกคนหลายๆ คนน่าจะติดตาม แต่ว่าตัวเด่นของงวดนี้นะครับ ประจำวันที่ 7 เนี่ย อาจารย์ให้ไปตัวนี้เด้อ เด่นบนล่างนะครับ มี 3 และมี 9 นะครับ เดี๋ยวเรามาขยายความว่า 3 มีตัวไหนกัน และ 9 มีตัวไหนกันนะครับ ไปฮอดรัฐบาลแล้ว ไปย้อนหลังเด้อ เพราะนั้นแชร์ไปเด้อนะ ลาวเพิ่งเข้ามาดูก็ไปกอดูย้อนหลังเด้อพี่น้อง อ้าว พิมพ์รัฐบาลนะครับ พิมพ์รัฐบาล ตัวเต็มนะครับ หวยใบฟ้า อ่ะ ตามนี้เด้อพี่น้อง ชอบไหมเอ่ย เนี่ยอาจารย์ชอบในชุดสามตัวเด้อ ชอบในชุดสามตัวนะครับ ชอบในชุดสามตัว เลขท้ายมัน ชอบนะ เลขท้ายนะครับ หางแรกมันตรงกับเลขบ้านอาจารย์เลย <laughs> พี่น้อง มันตรงกับเลขบ้านที่จะขึ้นบ้านใหม่นี่แหละนะ แต่มันเป็น 53 เด้อ นะครับ มักบอ แต่อาจารย์ก็ชอบทุกตัว แต่จะจัดหนักในแถวบนในหลัก 3 แต่จัดหนักในแถวบนในหลัก 3 แต่ในชุดสามตัว ฟัง มันจะมีเลขธูปอยู่ชุดหนึ่งทั้งสามตัวเนี่ย บอกไว้ก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่ให้เด้อ เดี๋ยวคอยรอดูวันโค้งสุดท้ายในเลขธูปเด้อนะครับ ฉะนั้นห้ามตัดในชุดสามตัว ชุดใบฟ้านะครับ ประมาณนั้น ลองเอาไปพิจารณานะครับ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เห็นกันทุกคนแล้วเนาะนะ